สวนประตูไซในสปปลาว อันนี้เป็นบรรยากาศของสวนประตูไซในสปปลาวในยามค่ำคืนเด้อ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตา ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ประตูไซแต่เนื่องจากว่ารถมันติดแฮงเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ เลิกการเนี่ยบอลแล้วแบบรถก็คือติดขนาดแบบติดแบบปลาล่ำปลาเหลือติดแท้ติดว่า ติดแฮงติดจนแบบว่าขยับไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย ส่วนสิไปฮอดประตูไซซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงจะหกโมงแลงแล้วเดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งกันว่าเราจะไปฮอดประตูไซตอนประมาณจักโมง แบบคนกำลังเลิกเวียกเลิกงานอ่ะมันหลายหลาย อาหารคือของคนคือหลายแต่ นี่แหละทุกคนตอนนี้เราก็พากันออกมาจากจุดที่แบบว่ารถติดแฮงขนาดใดแล้วเนาะ โซจะได้ออกมาตึกตึกตักตัก โอ้ ที่แรกว่าจะปล่อยผมแล้วแต่ว่าอ่าปล่อยผมบ่ได้เพราะว่าอย่างฮูบอ ผมมันยุ่ง <laughs> ผมมันยุ่งเหยิมและที่ทุกคนเห็นผมผมของทุกสั้นลงยังลองเต่งไปตัดผมให้มันสั้นลง มันยาวแล้วมันอยู่ยากลำบาก ก็เต่งก็เลยไปตัดผมให้มันสั้นลงน้อยนึงเนาะ เราจะพากันไปถ่ายรูปที่ประตูไซแล้วก็ไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้ประตูไซอยู่ลาวไปจังไหนแน่นอนทุกคนเนาะเพราะว่าเต่งกะมาล่าสุดก็มาพร้อมๆกับอ่าครูบาอาจารย์ตอนที่ได้มาทัศนศึกษาเนาะจากมหาวิทยาลัยที่เพิ่นพามาในคณะในตอนนั้น นั่นแหละแต่มันก็โดดแล้วเนาะ เดี๋ยวชุดนี้ครั้งนี้เราก็จะพากันไปเบิ่งอีกรอบว่ามันสิเป็นแนวใด คนสิหลายอยู่บ่เนาะ แต่มื้อนั้นขี่ผ่านอยู่แต่ว่าบ่ได้แวะถ่ายทุกคนเบิ่งซ้ำแต่มื้อนั้นคนหลายได้แบบตอนประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนั้นน่ะเขาเจ้าก็จะเปิดไฟแสงระยิบระยับประมาณนี้ ช่วงเวลาหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละคนจะค่อนข้างที่จะหลายเอาฟ้ามืดๆหน่อยนึงสินะ ว้าว และตอนนี้พวกเขากะ มาฮอดแล้วประตูไซ ประตูที่เราขานกันมาเป็นประตูที่งามแตะงามว่ะ โอ้นักท่องเที่ยวถือว่า ค่อนข้างที่จะหลายได้นี่
จอดรถตามอยู่แล้วก็โอ้
แต่เราเดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งก่อนว่าเราจะได้จอดรถอยู่ไส
โอ้ไปฟัง
โอ้นะ เป็นช่วงแบบว่าคนกำลังแบบมานะมันบ่ฮ้อนแห้งเนี่ยแหละ ว้าว
เราต้องไปหาที่จอดรถก่อน
เราจะพากันขี่รถออมเพื่อที่จะไปหามองจอดก่อนตอนนี้
เพราะว่าจอดอยู่ฝั่งไหน
ถามว่าคนมาหลายบ่หลาย ส่วนหลายคนลาวบ่ค่อยมาเที่ยวดอกมีแต่แบบว่าที่เป็นแบบว่าตั้งอ่าแบบคนต่างประเทศสินะแบบมาไทยฮงไทยฮูปเป็นอย่างประมาณนี้หลายก่อน เดี๋ยวหามองจอดก่อน ตืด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  มันก็มีรถตู้อย่างแบบว่าเหมาให้แบบว่าสำหรับเฮาแบบอยากที่จะแบบว่ามาเที่ยวอย่างกระไดเนี่ยทุกคนมันก็จะแบบว่ามีรถตู้อย่างให้เดี๋ยวเฮาพากันมา ฝากรถ ฝากรถก่อนเนาะ
ลงจ้า
เอาหามองฝากรถก่อน เออเออเออ ลงก่อนไป ว้าว
แค่เสื้อแขนยาวตัวเลยกับแก
บอกเลยว่าสิ่งที่พวกเขามาเฮ็ดให้ผมยุ่งผมหยองและที่สำคัญก็คือ ขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นเต็มเลย ขี้ฝุ่นแบบขี้ฝุ่นนะโคตรหลาย อันนี้พากันลงมาจอดเดี๋ยวเราจะพากันไปไทยแถวแถวเบิงแถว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 คุณมาเป็นจังได เอาเราเอาเรามาจับมองนี้ อ่า จานแดดแหง ผู้สาวหลายเด้อ ผู้สาวแบบแต่งตัวมาแบบว่าเที่ยวสินะหลาย ค่อนข้างที่จะหลายแหง อืม อืม อ้าวตอนนี้เริ่มค่ำแล้ว มาลาวต้องห้องเพลงนี้เชิญมาเที่ยวลาวมาลิ่นนำกันมาสร้างสรรค์ให้ประเทศเฮา มาห้องเพลงนี้คนก็เริ่มหลายแล้ว นกก็เริ่มฮ้องเจ๊กเจ๊กจักจัก เขาย่างเลาะเลาะอ้อมอ้อมแถวเนี้ยทุกคน หาซื้อน้ำกินกับเขา
เอาน้ำ น้ำน้ำมีข้างหก
แม้นน้ำเขาจะขายทางคุณวะ
ต้องขายน้ำก็แลกมาบอก
กระแลมบอกค่ะไปหาไปหาน้ำกินกระแลมปะ
นี่กันเลย
ว้านี่ซื้อกระแลมไปทุกคน มา เอากระแลมเจ้า เอาใส่จอกอันนี้
ตัวนี้บ่
เอาเอาใส่จอกอันนั้นเดย โดยโดยแมน อย่าฟ้าอย่าฟ้าตักอย่าฟ้าตัก อ่ะ จับกล้องให้เนี่ย ถ่ายอีกอันได้ปะ อ่ะ ถ่ายอีกอันให้ได้บ่ ถ้าคนหนึ่งเด้อเดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปคนหนึ่งโดย อ่ะ ไป อืม อันเท่าไหร่ก็ สิบพันหวะ สิบพันอ่ะ แต่ได้ เฮาได้กิน ไอติม มะพร้าวโอ้ตาย ทอนสามสิบพันเอาให้ไปใบห้าสิบพันเนาะ มา ฮะ นี่ยังก็
เราไม่เราไม่อยากเข้ากล้อง
อ๋อแม่แม่แม่ ว่าบ่ได้บางทีแล้วนะจะแอบมาลักมาลักขายในนี้ก็ได้ ฮะ เราไม่อยากเข้ากล้อง วะ เขาไปนั่งกินจะใส่ดิ
ตั้งแต่ ทำไมมีคนไม่นั่ง
ทำไมเขานั่งเลยนั่งพื้นก็ได้นั่งนี่น่ะ ไอ้ตานั่งได้บ่
นั่งไหนนั่งไหนนั่งไหน
นั่งได้ป่ะ อ่ะ เราให้เธอ
ก็เลยข้างทาง
ฮะ
ทีมกินก็เลยข้างทาง
วิววิววิวกินเป็นวิวของการนั่งกินกระแลม หอม อืม
สาวสาวสาวเราไม่ได้กินนี่นู่นนู่นแหละ
อืม อร่อยปาก
อร่อยปากแล้วปากจมูก
อืม แซ่บอ่ะแบบ feel มันโคตรได้ที่แบบจะมานั่งกินไอติมอย่างนี้นะ <laughs> มา
หน้ามาตอนสวยอ่ะ
มื้อหน้ามาตอนสวยทุกคน ถ้าถ้าอยากถ้าอยากขึ้นเทิงต้องมาตอนสวยแต่ตอนสวยค่อนข้างที่จะฮ้อนฉะนั้นก็จะต้องมาแบบว่าตอน
มาตอนแรกแต่ขึ้นถึง
ตอนแรงขึ้นเทิงบ่ได้แต่มันอากาศเย็นก็สิงามกว่าตอนสวยแต่ว่ามันจะฮ้อนค่ะนะ ก็มีข้อเสียหน่อยหนึงก็คือฮ้อนนี่แหละ อืม ว้าว
ข้างหลังเอ้ยบอกอันนั้นว่ะ
โบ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  อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม <laughs> งามเนาะงามขนาด โอ้ยหมาค่ะนะ
ข้างอ้อมไปทางนั้น
เอออย่าเอามา
เอาก็เข้า
เข้าตรงข้างในเนาะค่ะไปเบิ่งข้างในเนาะไปจังไหนเนาะ
แล้วเราก็ข้ามไปฝั่ง
ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิพากันย่างก็จะเฮาสิพากันไปเบิ่งของข้างใน สลายมาเป็นครอบครัวเนาะ สลายคนจะมากันเป็นครอบครัวอหย่างหลายก่อนแต่ว่า
เขาบอกถึงครอบครัว
เขาอ่ะแฟนกับโบมี ครอบครัวก็ยังไม่ได้มาถ้าถ้าถ้ามีแฟนก็สิมากับแฟนอย่างน้อยตาเนาะ
แม่ แต่บ่มีไง
แต่บ่มีไงโอ้น้ำผูกเต็มหน้าเลย
เต็มท้อง
อันนี้สำนักงานนายกรัฐมนตรีตัวนี้เลยมองนี่เลย เริ่มเข้าใกล้ละ
อุ้ยอยากขึ้นอ่ะงามได้ขึ้นอ่ะ
แมนขึ้นเพราะว่าขึ้นตอนแรงๆนี่งาม
แต่ก็ต้องบ่ขึ้นอ่ะมันปิดแล้ว
แต่เขาจะบ่ให้ขึ้นแบบตอนแรกเขาจะบ่ให้ขึ้น ว้าว ดีตา เอ้ยตามุมนี้งามๆแบบแบบว่ามันเห็นนะทางหลังเลยนะ ถ่ายรูปเนี่ยเออ ถ่ายรูปบ่ สวย อ๋อ
ตอนนั้นก็เดี๋ยวเขาจะค่อยกลับ
มันโดนได้มาดอก มันมีอันนึงที่อยู่ในฝรั่งเศสนะโอ้ไม่หรอฝรั่งอย่างประเทศอย่างว่า
เออ
ที่แบบมีคือกันเลย
แม่นแม่นแม่น
มีแบบมีความมีความคล้ายที่คือกันเลย
แต่ตัวนั้นสร้างก่อนตัวนี้
แต่ว่าตอนนั้นสร้างก็ตัวนี้แมนแมน ตอนนี้เพิ่นตอนนั้นตอนนั้นเพิ่นมาสร้างตอนที่เข้ามาปกครองอยู่นี่นะ ปกครองอยู่นี่แล้วก็สร้าง ปกครองว่ะเรือเป็ดแบบ เขาอย่างเกาะ อู้
เอ้ยขึ้นถึงอ่ะแต่ก็ต้องปิดแล้วอะ
ว้าว งามเนาะอันนี้อยู่ประตูไซไอ้ดิทุกคน
ลงนอนลงได้
ลงนอนรูปแล้วก็ทายเอาเออตามมามา เดี๋ยวเฮ็ดให้ แต่
อุ้ยงาม
แม่งามขนาด เดี๋ยว งามไม่ดีทุกคนนี่เห็นบอ เอ้ยตาเคยมาจากเทื่อแล้วนี่
สองคนนี่
สองเท่านี้ว่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาไม่ได้มา
ว่ะ
ส่วนมู่มู่กับมา มู่ว่ามา
น้องตุ๊กมาสองสามเทื่อแหละ แต่มันงามเลย
ยังไม่คนให้คือมาหลาย
แม่ตอนแรงๆคนเริ่มจะมา โอ๊ะ กำลุด เอา มันอยู่เทิงพูน่ะ นี่ไผ่มันย่างเตะกล้องแบบ ระวังระวังเจ็บ ระวังเจ็บโตโลดไผ่มันย่างเตะกล้องเขานี่ ขอนั่งกันเมื่อย <sighs> บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะ เย็นๆจ้ะเริ่มเย็นๆละ
เย็น
อากาศเริ่มเย็นๆเลยอ๋อเขาว่าโทรศัพท์คือบ่เห็น มาเดี๋ยวเราพากันมานั่งกินไอติมเหมือนกันทุกคน
สติ๊กออกมาละ
ไม่อยากเอาลิปมันมาอยู่
โบปากบ่แดงบ่มีแหงยาง
โอ้ มันตั้งยังไงวะ อ่าอ่า
มันระวังมันนอนแล้วนะระวังมัน
ไม่เป็นไร
เตยไปทางหลัง
ก็คือ โฟกัสอย่างดีโฟกัสอย่างก่อนโฟกัสเกิบ ฮิส กินไอติมค่ะ อืม ไอติมโคตรเป็นตาแซ่บอ่ะ ฮ่าฮ่า บรรยากาศเฮาวิวข้างหลังมันได้อีหลี
เอาตุ๊กปิ้นกันแลบมาดู
หึ
ปิ้นกันแลบมาดูให้กูบา
อ่ะ ถ่ายรูปเอ้ยนี่ว่ามากับไผอ่ะ ซื้อไอติมมะพร้าวอันละสิบพันกีบ
อันห้าพันบ่แม่น
สิบ อืมยำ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  แซ่บ มากินมะเขือก
เครื่องอยู่กอง
<laughs> แต่แซ่บไปเลยนะ อืม
คันโทรศัพท์ตกนี่เนาะ
เออแม่นเนาะลืมไปว่ามี เราซับตรงนี้เอาขึ้นยากกันได้นี่
มือเข้าได้ แขนมันยกเข้าไปได้
ครับ อืม อืมยันงูตอด คนก็เริ่มหลายแล้ว <coughs> คนเขาก็เริ่มมาแบบค่ำๆแบบ อากาศเย็นๆเสียทุกคนเนาะ มันโดนได้มา ก็เลยมาให้ทุกคนได้เบิ่ง <laughs> อืม แซ่บ อืม เสียดายเนาะเข้ามาเป็นคู่ก็ได้ทายเป็นคู่ แต่ว่าเข้ามาเป็นคู่อยู่แต่ว่าเข้ามาเป็นแบบไอ้น้องกันแต่แบบเข้ามาแบบแฟนนี่อู้ feel แฟนนี่ดีเลยได้ เสียดายนะ อืม บรรยากาศข้างหลัง รู้สึกเต่งตุ้ยขนาดเลยเต่งเต่งตุ้ยขึ้น อืม
เนาะเป็นไปจอดเฮาก็บ่จอดง่ายจากสถานที่ห้ามจอดเนาะหวังว่าลูกค้าจะเข้าใจ
เพิ่นประกาศว่า
ขอขอบใจ
เมื่อกี้มาให้บอกเมื่อกี้เพิ่นประกาศเพิ่นบอกว่า
ประกาศถึงรถจอด
ประกาศถึงรถที่ไปจอดแถวฝั่งสำนักรัฐมนตรีฝั่งนี้ใครที่เอาไปจอดแบบบ่เป็นระเบียบนะซึ่ง มันมีมองจอดรถอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเขาบอกไปจอดเขาเอาแบบไปจอดแบบว่า แบบว่าเขาจะบ่อยากฝากรถแล้วเขาจะแบบเอาไปจอดแบบไว้แบบไว้แบบมองอ่ะสำนักรัฐมนตรีมนตรีมองนี่นะมันก็เลยแบบว่ามันบ่ถูกนะมันผิดนะทุกคนเนาะมันเป็นข้อห้าม อืมมันเป็นข้อห้ามเพื่อนก็เลยประกาศให้เอาออก
ห้ามจอดสะก่อนเสื้อผ้าเอาใจใส่
มองจอดก็มีเลยให้จริงแบบข้างในมันมีมองจอดให้พร้อมแล้วนะแบบมันเป็นมองฝากรถนะแต่ว่าเขาจะบ่จอดเขาจะไปจอดอยู่พุ่น เพิ่นเพิ่นก็เลยต้องประกาศเห็นบ่
อ่าบางคนจะเข้าใจแล้ว ขอขอบใจ
อันนี้เพิ่นเริ่มปิดแล้วเห็นบ่
อีกเรื่อง เราจะทำถึงรถที่จอด
คนหลายนี่สิหลายช่วงไหนวะ เทศกาล
ลูกค้าจอดจึ้งบ่ได้ต้องนำลูกค้าไปจอดร้านจอดรถต่างหาก
คนที่หลายทงเทศกาล
เนาะ ว่าขอ
เนาะ
ความเพื่อห้ามจอด
อืมนกหลายหลาย จะกลับกับบ่ทันได้กลับ ผมนี่นะมันฟู มันเปิดเพลงเมืองลาวเออ เออชอยชอย ตาย ไทยคงพิสัย ตีตา กินเจ้าสำคัญ
เทียบไปเทียบมา
ติดพันหัวใจมุมนี้มุมนี้งามมาถ่ายมุมนี้มา เดี๋ยวเตะสิถ่ายมุมเอตา ฮะ นี่โตยัง เออตาบอกโตนี่แม่ ตัวนก ตาย นี่
อุ้ยมันหากระเกิดได้นี่น่ะ
มันหากระเกิดว่ะ
เออในปีกมันยังบอนั้นซ้ำ
อืม
มันตกจ้ะทำไมไม่ดูแลลูกดีๆล่ะ
ใครไม่ดูแลดูดีๆ มันใช่จังไหนเอาไปฝัง
โดนปั้นไม่เนี่ยจะไม่แม่น
ใจแม่มันลงมาเอาวะมันตายเลย พี่ต้นมันนะ
ไปค่ะพี่
ให้ห้องไม้ตัง
ใช่เลยเหรอ
ให้มุมนี้แหละมาเธอ เดี๋ยวถ่ายให้ เขาสับมาเขาสับใคร
โทรศัพท์อยู่จ้าโทรศัพท์ อันนี้บอกว่าโอ๊ยเลือกจะได้แบบแบบได้ได้เสียงแบบ
มุมนี้แหละมันจะได้เห็นบรรยากาศ ใครจะไปไทยมาประตูใส่ไปไทยเจฟ้า ฮะ เพื่อไทยยี่ห้อก็ได้สิล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเทคนิควะตัวเองใส่กระโปรงนะสิไทยเอาค่าขึ้นกูได้เฮ็ดสลิปสีแดงอีก
อุ้ยไม่ได้ใส่สีแดง
เอาสีไหนสิ ฮอตตัว ฮอตตัว
ไม่ได้ใส่สีแดง ใส่สีชมพู อุ้ยบางนี้นะมันคือบุหับเอสวะ บะโอบีนี่
ให้จังสิวะ
เบิ่ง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 เห็นกันเบิ่งเห็นกันเบิ่งเห็นกันเบิ่งเห็น
มา เออ
เอาขายาวๆเด้อ
เอาขายาวๆอ่ะถ่ายรูปขายาว
ต้องถ่ายขายาวๆให้เรานะคะ
ๆเอาขายาวๆใช่ไหมคะ ทำไมถึงต้องขายาว
ว่าเราเป็นคนเตี้ยงไง ขายาวไว้ก่อน
ๆรวบผมก่อน ถ่ายรูปใบตาก่อน มา เจ้าขายยาวๆซ้ำใด
ไม่เห็นเราไม่เห็น
โอ้ย นี่แหละมายิ้มดีต้ายิ้มอยู่นี่น่ะ เออแม่เอานี่แต่ เอออะ
เธอได้เห็นนี้อ่ะ
ถ้าทำงามบอกงามซ้ำหันหลัง นั่งนี่นั่ง stand sit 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 down please เออนั่งนี่อยู่นั่งอยู่ ใช่ ที่แบบให้เห็นเขาหนึ่งสองสาม แอวตรงๆแม่ ขึ้น ไม่ตามมันต้องยุ่งมุมพูนอ่ะ ใช่เออแหละตั้งไปแต่งเลยเธอนี่หนึ่งสองสามหันหน้ามาหนึ่งสองสาม จำจำไปแต่งเลยเธอ เออมึงนี่อ่ะ นะมึงไหนวะแห้ง มืดไหนมันรู้สึกมันมืดอ่ะ ถ้าแบบอยู่ตรงๆมาอยู่แบบไอ้ไทยมึงเออ ข้างๆไปได้ปะแบบหันหน้าแบบ เดี๋ยววะ เออนั่นแหละไอ้ข้าไปเออ ดูลูกกัน เอามาคุมกันนะ ได้ไปได้ ได้ ได้ได้ได้อุ้ยนี่นะมุกสวย ใช่เออนั่นแหละ มันต้องเอ๊ะใช่ใช่ใช่ เออนั่นแหละใช่กำลัง เออนั่นแหละเลิศเออมาปุ๊บปุ๊บ
เออเอา
เอาให้เอาแบบให้เอาไปเดี๋ยว
ไปไหม
เอาวะบ่บอกสูงเอาเอาเลนหนึ่งมาถึงแล้ว
เอาไป
บ่เอาเกิบไปได้เอาที่ไหนวะ บ่ฮู้บ่บ่ฮู้กันมาสิรอดบ่
รอดรอดไปแต่งเพื่อนขาวๆด้วยหนึ่ง
มาแต่งกันได้ลูกหนังอยู่เออเฮ็ดเฮ็ดได้ค่ะ เอาเอามึงได้ปะ
นั่งกันบ่
ให้ไปถึงเลยก่อน
โอ้ต้องไปให้ผมแจ้งอ่ะ
มึงพูดมึงแจ้งมึงพูดไป
คนละภาษา
มึงมีดูมาเออมึงมีแจ้งกูแจ้งกูไทยยังมาไม่ไปยุ่งไก่ไร
โอ้ยไฟ
มึงนี่นะมาไปยุ่งมึงนี่นะ สกีนกกัน เออนั่นแหละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอองามมึงนี่นะ หนึ่งสอง ยองกันจะดิ ยองกันอยู่นี่แหละมองเงา
งามก็ต้องงามมาแล้วใช่มันกระสบ
มองงามกันต้องงามนะขึ้นไปทางกันบ้านไทยให้ เออเอาเอากระเป๋ามาให้เนี่ย
โอ้ยกระเป๋าทุกไทยสั้นพูด
เราจะพากันขึ้นแบบนี้เราจะกันไทยฮูกัน โอ้เมื่อยเลยทุกคนเลย นี่จากไทยภูมิมองนี่ดิ
นี่ตุ๊ก
โอ้นี่มีแอ่งน้ำว่ะ โบ
ตื้น
มาหาไทยฮูบงาม บงามบงามกระยาเนาะ
งามกับยาบอสให้เอาคุณนาย
อ๋อให้เห็นบรรยากาศวะ ก็มันคือเห็นไก่แท้จะด่ะ หนึ่งสองสาม ไปดึงเด้อเดี๋ยวปรับกล้องให้ก่อน อ้าว โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเห็นแต่บรรยากาศได้ มันมืดๆได้คนไม่ค่อยเห็น
เอาโทรศัพท์มา
อะไรวะ
เอา เขาห้องลุงจริงๆแม่มันมืดหน้ามันดำอ่ะ
แม่มุมนี้หน้ามันดำ เออให้เรากำลังย่างก็ได้ เออ สีซาเซซุ ถ้าวิดีโอเลยบอกไปว่าสิเห็ดย่างออกมา
เออ
สิเห็ดย่างมาแบบเราสิใส่เพลงเองดอก คนเรามันไม่คนคนมันจะรักแค่แค่แค่เดินมาเฉยๆมันก็รักให้เห็นแบบมุมนี้สินะเออมา
มุมอะไรมุมที่มันบอก
เดี๋ยวเราจะตัดต่อใส่เพลงว่าคนมันจะรักแค่เดินมามันก็รัก
ยังไม่ยังไม่
อ่ะ อ่ะเอาไม่เอาไม่เดี๋ยวจะเฮ็ดช็อตฟิลให้ เดี๋ยวให้เขาย่างไปก่อนเด้อ ให้เห็นอันนี้ได้ให้เห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ได้เห็นมันย่างมาเลย อีราซาซึ เดี๋ยวเฮาจะเตะสะดุดลบเลยลบเด้อ เออมุมนี้งามเนาะมาให้ฮู้ไว้ตาก่อน เริ่มสิหอบสิเมื่อยแล้วนี่ฮ้อนฮ้อน โอเคเออนั่นแหละ